บรรยากาศสวยมากเลยนะครับ สวัสดีครับพบกับติวเตอร์กวินภพอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับติวเตอร์อยู่ที่จังหวัดนครนายกนะครับ อยู่ที่คาเฟ่ มองเชอคาเฟ่นะครับ ก็อยู่ประมาณคลอง 15 นะครับ เขตนครนายกนะครับ แต่ว่าติดกับจังหวัดปทุมธานีนะครับ เข้าไปดูข้างในกันนะครับ เข้ามานะครับ สิ่งแรกก็จะมีป้ายเตือนก่อนเลยนะครับ โหสวยมากนะครับ เป็นแบบมีนามี ตรงนี้นะครับก็จะเป็นเขตน้ำลึกนะครับ จุดชมวิว ถ่ายรูปนะครับ วันนี้วันหยุดว่างๆก็มานั่งถ่ายรูปนะครับ คาเฟ่ที่นี้นะครับ ถึงแม้จะเป็นร้านอาหารนะครับ มีอาหารให้เรารับประทาน ยังมีกิจกรรมที่ สามารถให้เด็กๆนะครับ นั่งทำได้นะครับ มีกระบะทรงกระบะทรายของเล่นนะครับ กิจกรรมเยอะมากเลยครับที่นี่ครับ บรรยากาศสวยมากเลยนะครับ เมื่อกี้นะครับก็จะเป็น จุดชมวิวแล้วก็จุดถ่ายรูปนะครับ เป็นต้นไม้ตรงกลางมีชิงช้าด้วย นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น น้องแพะ แพะหรือแกะ น่าจะแกะ ใช่นะครับ ก็คือน้องแกะนะครับ ป้ายเขาเขียนอยู่ น่าให้อาหารมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะให้อาหารแกะกันนะครับ โหน่ารักมากเลยนะครับ เฮ้ยอยากกลับเอาไปเลี้ยง
โอ้ดูนี่นะเจอ
น่ารักมากเลยนะครับ ดูตัวนี้สิ กินไหม กินหรือเปล่า ตัวนี้อยากกิน นี่นะคะ บ้านแกะ ตอนแรกคิดว่าเป็นแพะนะครับ ที่ไหนได้เป็นแกะ โอ้ตรงนู้น น่าจะเป็นเป็ดนะครับ ไปดูกันครับ อ๋อ เป็นห่านนะครับ คิดนึกว่าเป็ดนะครับ อ้าว ที่ไหนได้เป็นเป็ด น่ารักมากครับ สามารถเก็บไข่กลับบ้านได้ด้วยนะครับเป็นฟองละ5 บาท อาหารเป็ด 10 บาทนะครับ สุดก็คือเป็ดนะครับ ไม่ใช่ห่าน โห ร้องดังมาก ที่นี่นะครับ ทุกจุด ทุกมุมนะครับ สามารถเป็นโซนถ่ายรูปได้หมดเลย ตรงนี้ก็ยังสามารถถ่ายรูปได้อีกนะครับ แหมใกล้ๆกับเป็ดตรงเมื่อกี้นะครับ เราจะถ่ายนั่งชิลอย่างนี้ก็ได้นะครับ โอ้โห เยอะมากจริงๆ ตรงนู้นก็จะเป็นบ่อน้ำลึกนะครับ เขตลึกที่ ติวเตอร์พาไปดูตอนแรกนะครับ โห เยอะจริงๆครับ จุดถ่ายรูป เดี๋ยวเราจะไปโซนแถวๆนั้นกันต่อนะครับ ไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง ตรงนี้ก็จะเป็น โซนจำลองงานเลี้ยงนะครับ แบบนั่งปิกนิก โอ้โห ถ่ายรูปได้อีกนะครับ ตรงนี้ ตรงนู้นก็ถ่ายรูปได้อีกนะครับ โซนถ่ายรูปเยอะมากครับที่นี่ เริ่มหิวแล้วนะครับมาตรงนี้ก็ เที่ยงจะบ่ายแล้วนะครับ เมฆก็เริ่มบังแสงแดดให้แล้วนะครับเริ่มเย็นขึ้นละ เดี๋ยวจะไปกินข้าวกันนะครับ ไปครับ ไข่ไก่ก็สามารถเก็บได้นะครับฟองละ5 บาทเก็บได้ไม่เกิน2 ฟองนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นนานะครับเอ้า ใครอะใครยืนอยู่ตรงนั้นอะ เดี๋ยวจะไปลองถามพี่เขานะครับว่า ยืนตากแดดทำไมนะครับ พี่ครับพี่ เอา หุ่นไล่กานะครับ นี่นะครับหุ่นไล่กา แม่ เอาซะเหมือนเชียวใส่นาฬิกาด้วย โห ที่นี่นะครับมีกิจกรรมหลายอย่างให้ทำเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านน้องเป็ดนะครับก็จะอยู่ฝั่งนู้น บ้านน้องแกะแล้วก็บ้านน้องไก่ที่เตอร์พาไปดูแล้วครับแล้วก็ มีการดำนาด้วยฝั่งนู้นนะครับพายเรือก็อยู่ฝั่งนู้น ซุ้มศิลปะก็อยู่ฝั่งนู้นนะครับ การดำนาเขาเขียนป้ายผิดหรือเปล่าตรงนี้ก็มีนานะครับ ครับเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันนะครับ ว่าแต่ตำหายไปไหนครับเนี่ย เสียวตกมากเลยนะครับเนี่ย หวัดเสียว นี่นะครับอย่างที่บอกนะครับก็จะมีกิจกรรมพายเรือนะครับ ที่นั่งกินนี่เยอะมากเลยนะครับจนเลือกไม่ถูกแล้ว อยากได้แบบ แนวไหนเลือกได้เลยนะครับ มีห้องน้ำทางด้านนู้นนะครับ นี่นะครับก็จะมีกระบะทราย แล้วก็นู่นนะครับ กิจกรรมพายเรือ
แม่สามารถถ้าเกิดว่าพาน้องมาเล่น
ตัวนี้ก็จะเป็น ฝึกวาดรูปนะคะ
เราอาจจะเล่นบนภาคพื้นดิน หรือเราไม่ได้เตรียมตัวมา เราไม่ได้มีชุดมาเปลี่ยน
ตรงนี้ก็จะเป็น กิจกรรมปลูกผัก ของเขานะครับ โอ้โห แต่รูปที่เขาวาดนะครับ สวยมาก นี่นะคะ โอ้โห ตอนขึ้นว่ายากแล้ว ตอนลงหวาดเสียวกว่า ชันมากนะคะเนี่ย ว้าว โอเคครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์นะ แต่ถ้าจะเป็นกำลังใจให้ติวเตอร์ อย่าลืมส่งดาวให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ